รับอยู่บ้านสาวใดบุนี่ มิดซิมริมอยู่ บ่มาใกล้เลย มิดซิมริมอยู่บัดนี้ ไปปลุกแต่แม่น้องวิไล ไปรับอยู่บ้านใดไปปลุกแต่แม่ ขอบคุณจ้า ขอบคุณสติกเกอร์น่ารักน่ารักเด้อ แมวยิ้ม แมวยิ้มก็ยิ้ม ยิ้ม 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 น่ารัก คิดถึงพี่ตาเยอะๆ เนาะบัดนี้ ขอบคุณ 2 ล้านดวงตา กับ 24 เลิฟเด้อจ้าเด้อ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ แม่จูนก็สิร้องเพลงให้ฟังล่ะเด้อ แม่แก้ง่วง สิร้องเพลงแก้ง่วงให้ฟังล่ะเด้อ บัดนี้เด้อ สาวหมอลำ มันกะพอส่ำนี้ เป็นนางเอกเด่นบนเวที ชีวิตจริงแพ้เขา บ่อยากฮอดลำ ขึ้นเทิงรถนั่งกอดกระเป๋า เตรียมใจยอมรับบทเศร้า ตามเรื่องราวเขาสมมุตินาม เอาท่อนฮุกก็พอ <laughs> เบิดคำสิเว้า พอหูข่าวทางบ้านโทรมา กำลังนั่งแต่งหน้า จนว่าสอบเขียนคิ้วเบิดมือ ผู้บ่าวเฮา สิเอาเมียมืออื่นมือ แม่นอยู่บ่เล่า แนะนำ ไปเป็นแม่พญาวงสาวน้อยเลยครับ จ้า <laughs> เขารับก็ดี <laughs> เสียงเหลือเสียงเลิง สวัสดีคุณพี่ โปรไฟล์รูปแมวเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ไม่รู้ว่าชื่อ ใครเนาะค่ะ คนไหนคะ เป็นรูปภาษาอังกฤษน้องแมวยิ้มนะคะ น้องแมวยิ้ม เป็นรูปของน้องแมวค่ะพี่มาลี แมวยิ้มแมวยิ้มค่ะ เป็นภาษาอังกฤษ น้องชื่อแมวยิ้ม น้องน่ารัก น้องมาจอดให้ทีละชั่วโมงเลย น้องน่ารักมากเลย เป็นนางเอกคงไม่ทันแล้วครับแม่ไม่ทันแล้ว <laughs> จะ60เร็วๆนี้เขาไม่เอาแล้วนางเอก อ๋อ น้องแมวยิ้มสวัสดีค่ะ นี่ไงน้องแมวยิ้มทำตาชะโงกตา เขาเรียกตาอะไรนะ <laughs> ตาเวลเวลตาเวลเวล <laughs> น่ารักเลยเนี่ยน้องแมวยิ้มเนี่ย ตัวสีฟ้าน่ารักเนี่ย ทำตากบใช่ไหมอ่ะ <laughs> ที่บ้านพี่ก็เลี้ยงแมวเยอะค่ะน้องจูน แมวพี่ เกือบ30ตัวทั้งหมดว้าวทำไมเลี้ยงเยอะขนาดนั้นล่ะคะคุณพี่